มา มีโอกาส โม้ก่อน มีเรื่องราว เป็นไง โชว์ไปก่อน โชว์แล้วโชว์อีกกับคอเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วหิวน้ำเลยทะเลทราย จะเล่นให้ฟังดีกว่า เอาเพลงแปลกๆบ้างดีกว่า โอ้ทรมานเนาะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าพอดีงานมันเข้ามาหลาย ๆ ตัวพร้อมกันก็ไม่ได้มีเวลามาแจ้งเลย โอเค ผมทำคลิปสีดำไปแล้วสีดำก็คือสีใหม่ก็ยังมี แล้วก็สีนี้ก็เข้ามา แล้วก็ เอาสีนี้ก่อนละกัน ถ้าเป็นสีเนี้ยจะเป็น all solid mahogany นะครับ หน้า solid mahogany หลังข้าง solid mahogany หลัง solid mahogany คอ mahogany มีคอเพชรด้วยนะฮะก็จะเป็น inlay แกะสลักด้วยไม้ผสมอะคริลิกนะครับ เป็นแนวทะเลทรายคือตัวเนี้ยขายดีนะฮะ แล้วก็มันมีความขายความสวยแล้วกันขายความน่ารัก แล้วก็แฝงไปด้วยสเปคโหดๆตัวเนี้ยโป่งธรรมดาจะอยู่แค่ 5,500 บาทนะครับ เป็น all solid ด้วยใช้เป็นไม้จริงด้วยเล่นไปเหอะ เดี๋ยวเสียงเขาก็จะเปิดไปอีกนะครับ all solid นะฮะ ได้สวยด้วยแถมมี armrest ให้อีกต่างหากแต่ว่าตัวเนี้ยตัวที่ผมเอามาเล่นเนี่ยมันเป็นติด Trans-Acoustic M4 มาแต่ M4 รู้สึกว่าตอนนี้สต็อกมันยังไม่เข้านะ ก็ เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังถึงโป่งธรรมดาก่อนอันนี้คือโป่งธรรมดานะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะที่ผมเล่นเนี่ย ก็ปิดไว้นะจะได้ไม่งงว่าเสียงมันมายังไง โอเคเดี๋ยวผมจะหยิบไม้อ่อนมาเล่นให้ฟังแต่เดี๋ยวหาก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ อันนี้จะเป็นทรง JF นะครับขนาด41 นิ้ว มี 5,500 บาทนะครับมีกระเป๋าให้ด้วยมีสายสะพายมีสาย สะพายมี pick ให้3อัน pickguard กระลอยก็มีให้แต่ผมว่าไม่ต้องแปะหรอกมันสวยดีนะไม่ต้องแปะมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีนะ ขายดีคนชอบความน่ารักแล้ว touching ก็ไม่ได้เล่นยากนะครับเพราะว่าผมปรับแต่งให้อย่างดีนี่ touching โรงงาน ยังไม่ได้เซ็ตเลยเจาะไว้แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะก็หยิบมันเล่นได้โอเคนี่เห็นไหม โอ้สวยมาก โอเคมามีของพร้อมส่งหวดกันได้เลยนะไปละเดี๋ยวมาใหม่